สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ พอดีมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังครับผม มื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ พอดีทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็ได้ตอบเรื่องความรักครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ลาวก็ไลฟ์สดนะครับ ก็มีแฟนคลับท่านหนึ่งไปถามนะครับพี่น้องว่าบิ๊กบอสตอนนี้มีความรักหรือว่ามองหาใครหรือไม่นะครับ หรือว่าอยากมีความรักหรือเปล่า ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ลาวก็ตอบว่าแบบซี้ครับพี่น้อง ก่อนสิตอบลาวก็หัวขวัญก่อนครับพี่น้องนะครับ แล้วลาวก็บอกว่า โอ้ย ข้อยสิเอาไปเฮ็ดหยัง ซั่นว่า ตอนนี้งานก็หลายพอแฮงแล้ว ตอนนี้หาเงินก่อน เรื่องความรักนี่บ่ได้คิดเลยนะครับ แล้วก็บ่อยู่ในหัวพร้อม ก่อนสิคบไผเนี่ย ต้องเบิ่งให้ดี ตอนนี้นี่หลาบ หลาบหลายแล้วก็จำหลายซั่นพี่น้อง ถึงขั้นแบบลาวว่ากลัวเลยนะครับพี่น้อง กลัวเรื่องความรักนะครับ เบิ่งไผนี่ต้องเบิ่งให้ดีก่อนนะครับ ซั่นสิเอามาแบบยากๆ เอามาวุ่นวายนี่ สิเอามาหยัง ซั่น ลาวว่าแบบซี้นะครับ ทุกมื้อนี่ก็ลำบากพอแฮงแล้วนะครับ ในการทำงาน การบริหารจัดการค่าย แล้วก็คนในค่ายเนี่ยต้องดูแลลูกน้องนี่หลายหลายชีวิตนะครับ บ่ต่ำกว่า 20 กว่าคนนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนเนี่ย เงินเดือนพร้อมพี่น้อง เกือบล้านนะครับ แต่ละเดือนนะครับ เงินเดือน แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟเยอะแยะมากมายครับ ลาวก็เว้าไว้ซี้นะครับ สิให้มีความรักตอนนี้นี่ก็คือบ่มีในหัวเลยครับพี่น้องนะครับ ลาวบอกแบบซี้นะ ลาวบอกว่า ปัจจุบันโสดเนี่ย ชีวิตตอนปัจจุบันนี่คือดีแล้ว ซั่นว่านะครับ อยากไปไสก็ไป อยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยว อยากไปเล่นไสก็ไป อยากพาแม่พาหยังไปเที่ยวไสก็สบาย ซั่นพี่น้อง ลาวว่าแบบซี้นะครับ บ่ได้วุ่นวาย บ่ได้ยุ่งยากกับผู้ใดนะครับ ลาวเว้าแบบซี้นะครับ ทุกมื้อนี้อยู่กับตัวเอง ทำงานนี่ให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็หาเงินให้ได้ก่อน ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วลาวก็เว้ายาวไปจนถึง 10 กว่าปีนะครับ ภายใน 10 กว่าปีนี้ลาวว่าถ้าบ่ได้มีไผก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ลำบากซั่นพี่น้องนะครับ ลาวก็อายุยังน้อยอยู่ลาวว่านะครับ ก็เพิ่งเรียนปริญญาตรีนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้เรียนตอนชีวิตโสดนี่ละ ไปไสไปเที่ยวไสที่บ่เคยไปก็ได้ไปนะครับ ก็เพราะว่าโสดซั่นว่านะครับ แล้วลาวก็บอกอีกว่า มีคนเข้ามาบ่ มีซั่น ลาวบอกว่าเต็มไปเบิดซั่นว่าพี่น้องนะครับ หลังจากที่โสดแล้วเนี่ย พ่อม่ายลูกติดลูกสองเนี่ย เนื้อหอมหลายซั่นพี่น้อง ลาวว่านะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ แต่ว่าลาวนี่ย้าน ลาวกลัวนะครับ ลาวหลอน เอาง่ายๆ คือลาวหลอน ลาวเว้านะครับ ก็เลยบ่อยากสิมีไผนะครับพี่น้อง ซั้นให้คบจริงจังนี่บ่ซั่นพี่น้องนะครับ แต่ว่าซั้นให้หยอกให้แซวกันเล่นธรรมดา พอให้มันม่วนน่ะนะครับ ก็พอได้อยู่ซั่นนะพี่น้อง ลาวว่าซี้นะ ลาวก็หัวขวัญเนาะพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ สรุปก็คือ ตอนนี้ยังบ่มีแฟนนะครับพี่น้อง ยังบ่มีแฟนใหม่ แล้วก็ยังบ่คิดสิมีครับพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามเรื่องมีใหม่ หรือว่ามีคนคบนี่ ก็คือตัดขาดไปเลยครับพี่น้อง บ่มีครับพี่น้อง ณ ปัจจุบันนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดครับพี่น้อง ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผม มื้อนี้หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารมาอัปเดต มาเล่าให้ฟังครับพี่น้องนะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ก็ให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับผม สาธุ มื้อนี้หนุ่มอ๋องก็ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ